อ่ะนะคะคราวนี้มาดูหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ บ้างนะคะ ก็เป็น exercise สี่ แบบฝึกหัดที่ สี่ แล้วนะคะในยังอยู่ในส่วนของ grammar เนาะอ่ะคราวนี้นะคะ แบบฝึกหัดที่ สี่ เขาให้เรา put the words in the correct order อ่า put the words in the correct order ก็คือการเรียงประโยคให้ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นข้อที่ หนึ่ง ค่ะ เขาให้ you ให้ hungry ให้ are ให้ and thirsty มา และเป็นประโยคคำถาม ประโยคคำถามก็ต้องขึ้นต้นด้วย verb to be นะคะ ไม่ว่าจะเป็น is am are หรือเป็น was were ถ้าเป็นประโยคคำถามขึ้นต้นด้วย verb to be นะ แต่ถ้าเป็นประโยคปกติขึ้นต้นด้วยประธานนะคะ subject นะ ดังนั้นข้อที่หนึ่งเขาก็แต่งประโยคได้ว่า Are you hungry and thirsty? คุณหิวหรือว่ากระหายไหมนะคะ แบบนี้นี่เองขึ้นต้นด้วย verb to be ตามด้วยประธานนะคะ หลักการมันเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวครูจะสรุปสั้นๆให้นะคะ เราจะได้ทำได้ง่ายๆ เนาะอ่ะหลักการก็คือถ้าเป็นประโยคปกติเราจะขึ้นต้นด้วย subject นะตามด้วย verb ไม่ว่าจะเป็นกริยาหรือว่าจะเป็น verb ช่วย นั่นก็คือ verb หรือ verb to be นะคะ verb to be is am are หรือ was were นี่แหละนะคะแล้วก็จึงตามด้วยกรรม ซึ่งกรรมเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของส่วนขยายที่มาขยาย verb หรือเป็นการกระทำขยายการกระทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณครูจะเขียนว่าขยายกันแล้วกันอ่ะหรือกรรมอ่ะแล้วก็ปิดท้ายด้วย full stop แต่ทีเนี้ยถ้าเป็นประโยคคำถามนะคะ มันจะสลับที่กันละอ่ะ verb หรือ verb to be เนี่ยจะขึ้นก่อน เขียนตรงไหนดีอ่ะเอ่อ verb หรือ verb to be จะขึ้นก่อนอ่ะแล้วก็ถึงจะตามด้วยประธาน subject คือหรือประธานเนี่ยจะถอยมานะคะ แล้วก็จะตามด้วยกรรมขยายอ่ะเหมือนกัน กรรมหรือส่วนขยาย คราวนี้ก็จะปิดท้ายด้วยเครื่องหมาย question mark แบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นหลักการจำง่ายๆ ก็คือ ถ้าเป็นประโยคคำถามถ้ามีปัญหาประธานถอยหลังถ้ามีปัญหาประธานถอยหลังนะคะประธานเนี่ยจะไม่ค่อยชอบนำเวลามีปัญหาเท่าไหร่นะคะหนีตลอดลูกน้องนำหน้า อ่าเอา verb ช่วยนะคะ verb to be มาช่วยหน่อยนะคะเอาดังนั้นมาดูที่ข้อ สอง ค่ะ มาช่วยกันเรียงประโยคกันนะคะ ให้ excited มา เอามี full stop แสดงว่าเป็นประโยคปกติ ให้ she แล้วก็ให้ isn't ที่ย่อมาจาก is not อันนี้ง่ายเลยค่ะ เราก็ใช้สูตรอะไร มีจุด full stop ก็ขึ้นต้นด้วยประธาน ประธานของประโยคนี้คือคำว่า she นะคะตามด้วย verb หรือ verb to be หา verb หรือ verb to be เจอไหมคะ นี่ไง is am are นะคะ อันนี้ก็คือ is แล้วก็รูปย่อของ not นะคะ กลายเป็น isn't นะคะ นี่เป็นประโยคปฏิเสธเนาะ is not isn't isn't อะไรอ่ะส่วนที่มาขยายตรงนี้ก็คือ excited อ่า she isn't excited นะคะอันนี้เหมือนใน exercise one part ที่เป็น vocabulary เนาะ she isn't excited นะคะหล่อนไม่ได้ หล่อนไม่ได้ยังไง หล่อนไม่ได้ตื่นเต้นนะคะ ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลย ชิลมากนะอ้าวมาดูข้อที่สามนะคะ ใดๆก็คือเด็กๆก็จะต้องสามารถรู้ความหมายสักหน่อยหนึ่ง หรืออย่างน้อยก็ต้องรู้จักว่าคำไหนอะที่เป็นอ่า verb to be นะจำ is am are ได้นะคะจำคำที่เป็นคำนามหรือสรรพนามได้นะคะ ก็จะสามารถสร้างประโยคได้แล้วล่ะ พอที่เหลือแล้วก็ถอยไปข้างหลังให้หมดเลยนะ เป็นส่วนขยายไป อันนี้มี and ค่ะ and แปลว่ากับหรือและนะ ice cream ของโปรด มี there มี cake มี were ค่ะ เครื่องหมายปิดท้ายเป็นเครื่องหมายคำถาม ดังนั้นผู้นำต้องเป็น verb to be is am are หรือ was were หา is am are หรือ was were มา อ่ะ เจอแล้วประโยคนี้ชัดเจนคือคำว่า were ค่ะ were อะไรเอ่ย ก็ต้องเป็น were there จะเอาพิมพ์ใหญ่มาหลอกเราทำไมเนี่ย were there อะไรดีคะ were there ice cream and cake หรือเด็กๆจะเอาเค้กขึ้นก่อนไอศครีมก็ได้นะคะ cake and ice cream ก็ได้ ปิดท้ายด้วย question mark แบบนี้ were there ice cream and cake นะคะหรืออาจจะเป็น were there cake and ice cream นะคะนั่นมันเค้กหรือไอศเออนั่นมันเค้กกับไอศครีมใช่ไหมนั่นมันไอศครีมกับเค้กใช่ไหมนะคะก็ได้แบบคำถามแบบนี้นะคะขึ้นต้นด้วย verb to be verb to be ก็คือ was were หรือ is am are นั่นเอง ข้อที่สี่เนาะข้อที่สี่ให้อะไรมา ให้ the ค่ะ opened the opened นะคะแล้วก็ crocodile mouth its อ่ะ มา มาดู เครื่องหมายปิดท้ายเป็น full stop ก็ต้องขึ้นต้นด้วย subject หรือขึ้นต้นด้วยประธาน ประธานของข้อนี้ต้องเป็นคำนาม เนาะคำนาม mouth ก็เป็นคำนาม แต่ mouth มันคงไม่สามารถกระทำการใด ๆ ได้ใช่ไหมอ่า ต้องเป็น the อะไรคะ crocodile จระเข้นะ จระเข้ตัวนั้นนะจระเข้นั่น อ่า ตามด้วย verb to be หรืออะไรกริยา อ่า ไม่มี verb to be ก็ตามด้วยกริยานะคะ นั่นก็คือ open อ่ะ open อะไร its ความเป็นเจ้าของเนาะ ของมันนะคะอะไรของมัน mouth หรือปากนั่นเอง ปิดด้วยจุด full stop. The crocodile opened its mouth. The crocodile opened its mouth. จระเข้อ้าปากของมันนะจระเข้อ้าปากของมัน Number five ข้อที่ห้าแล้วค่ะ tongue tongue คือลิ้นเนาะ grab คว้างับวักนะคะตะกุย rabbit กระต่ายนะคะ the its แล้วก็ full stop เจอ full stop ก็ต้องหาประธาน ประธานของข้อนี้ต้องเป็นอะไรเอ่ย the อะไรดี the rabbit อ่า the rabbit นะคะแล้วก็อะไรดีกริยาก่อนเนาะ เพราะว่าไม่มี verb to be มาก็ต้องเป็น verb verb action verb นะคะ ก็คือ verb กริยาทั่วไปก็ต้องเป็นคำว่า grab นะคะ grab ที่เติม ed grab อะไร ของมัน its tongue tongue ของมัน The rabbit grab its tongue นะ The rabbit ตะกุยหรือวักเนี่ยอ่าตะกุยหรือวัก ลิ้นของมันอ่าและข้อสุดท้ายค่ะง่ายๆ I a party had birthday จุด อืม จุด full stop หาประธานมา แน่นอนประธานข้อนี้เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากแคกแคก I นะคะ I กริยาคือ had verb คือ had มีนะคะ had คือมีนั่นเอง a had นี่ก็คือเป็นรูปอดีตของ have has นะคะ อะอะไร birthday party ฉันมีงานวันเกิด ตอนนั้นฉันมีงานวันเกิดนะคะ เป็นรูปอดีต อะ birthday party อ่ะ สร้างประโยคได้ด้วยคำง่ายๆ เพียงแค่เราก็ต้องจำหลักการว่าอะไรขึ้นก่อน ตามด้วยอะไรเท่านั้นเอง เราก็จะสามารถแต่งประโยคได้ง่ายๆนะคะ ก็คล้ายๆวิชาภาษาไทยที่เขากำหนดคำมาให้ แล้วก็ให้เราเรียงให้เป็นประโยคที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ เด็กๆค่ะ ได้แล้วทั้งหกข้อ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ exercise four ค่ะ